สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับก็มารีวิวนะครับเครื่องลูกค้านะครับที่เอาไปประกอบเองนะครับ ก็ เอ่อเครื่องนี้นะครับลูกค้าก็ไม่เป็นเลยบอกเลยว่าไม่มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการประกอบ power amp เลยนะครับพอดีสั่งชุด คลาส D นะครับไปประกอบเองนะครับ ก็นี่เป็นตัวอย่างเครื่องลูกค้านะครับ ก็นะฮะ ส่งมานะครับว่าเอ่อแต่ละอย่างทำยังไงนะครับ ชุดจ่ายไฟนะครับต่อยังไงนะฮะ คือคือต่อไม่ถูกนะฮะทำไม่เป็นสักอย่างนะครับ บัดกรี ติดนะฮะบัดกรีเป็นอย่างเดียวนะครับ ก็ มี balance มีอะไรครบเลยนะครับ ผมก็จะ train ให้นะครับว่าแต่ละจุดเนี่ยมันต่อยังไงนะครับ balance นะครับไฟเข้ายังไงนะครับ ซึ่ง เอ่อก็ค่อนข้างที่จะต้อง ทำความเข้าใจเยอะมากนะครับ ก็นะฮะ ดูตามคลิปที่ผมได้เลื่อนให้ดูนะครับ ไล่สายแต่ละเส้นเนี่ยต่อที่ไหนไปยังไงเนี่ยนะครับ ก็นะครับผมก็จะมีคลิปนะครับ มีคลิปมี ข้อมูลต่างๆนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ถ้า มือใหม่นะครับทำไม่เป็นจริงๆนะครับ มีความตั้งใจอยากจะทำเนี่ยนะครับ ก็นะครับผมมีข้อมูลแล้วผมก็ train ให้จนจนทำเป็นนะฮะนะครับ นะครับ ก็ยึดยังไงนะครับเนี่ยก็ให้ดูวิธีดูตัวอย่างหมดทุกอย่างนะฮะ นะครับ ก็ นะฮะจนลูกค้านะครับ ต่อเสร็จอะไรเสร็จนะครับ ก็ส่งมาให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ก็จะยุ่งเหยิงนะครับ สายรกรุงรังนะครับ แบบนี้ก็คือมือใหม่นะครับ ประกอบเครื่องครั้งแรกนะครับ นะฮะประกอบเครื่องครั้งแรกจริงๆนะครับ ก็ส่ง ภาพมาให้ดูนะครับ ผมก็พิจารณานะครับ ดูว่า มัน มีจุดไหนผิดถูกยังไงก็นะครับ ว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ แม้แต่ balance นะครับก็นะฮะ มันผิดแปลกยังไงนะครับ ผมก็จะบอกให้นะครับ นะฮะ ก็พอ ลูกค้าต่อเสร็จแล้วนะครับนะฮะ ก็ ส่งคลิปกลับมาส่งนะครับกลับมาว่าพี่ดังแล้วนะครับ ก็คือดังแล้วผมก็ดีใจด้วยนะครับนะฮะ แต่ไฟวิ่งไม่หมุนอะไรเงี้ยไฟวิ่งไม่ขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็ แจ้งรายละเอียดต่อไปนะครับ ก็จะให้ดูว่าลูกค้าเนี่ยนะครับไม่เป็นจริงๆนะครับ อันนี้ก็ให้ไปจัดสายใหม่นะครับ ก็ดูเรียบร้อยขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะ นะฮะ ก็ นะครับ นะครับแล้วลูกค้าก็ส่งกลับมาอีกว่า เอ่อทำไมพี่มันดังแปลกๆนะครับ เสียงมันบานๆนะครับ ก็สรุปแล้วก็คือต่อสายลำโพงกลับขั้วนะครับ ก็คือกลับเฟสไปข้างหนึ่งนะครับ ก็ให้ไปไล่สายลำโพงใหม่นะครับ สรุปแล้วก็คือ พอต่อเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าคอมเมนต์มาเลยนะครับ พี่เสียงเบสโคตรน่ากลัวนะครับ ก็คือเบสมันโอเคมากนะครับ นะฮะ เบสอย่างแรงนะครับ ก็นะครับสถานไข่เลยนะครับ <laughs> นะฮะนะครับแค่สี่ตู้นะครับ ก็ เอ่อจริงๆแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า เอ่อ คลาส D นะครับไอรุ่นสองศูนย์สองหนึ่งเนี่ยที่ผมทำเนี่ยนะครับ นะฮะมันนะครับ อย่างที่บอกว่าคลาส D รุ่น เอ่อสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ตัวที่ผมรีวิวและตัวที่ผมจำหน่ายอยู่เนี่ยบอกเลยว่านะครับ คือไอ้ความอึดถึกทนเนี่ยนะครับมันมันโอเคอยู่แล้วนะครับ เพราะอะไร ถ้าเกิดว่ามาตรฐานไม่ได้นะครับ ความอึดไม่ได้ความทนไม่ได้ มือใหม่จะประกอบไม่ได้เลยคลาส D นะครับ เพราะมัน มันไวมากนะครับสำหรับการเสียหายนะครับ เอ่ออย่างคลาส D รุ่นเก่าๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าสายลำโพงหลุดนิดนึงก็พังแล้ว สายสัญญาณหลวมนิดนึงก็พังแล้ว นะฮะต่อไฟไม่ได้ discharge หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นิดนึงเนี่ยก็พังแล้วนะครับ แต่ยังบอกเลยว่าคลาส D อ่า ของผมนะฮะรุ่นนี้นะครับ เรื่องความอึดถึกทนเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าผ่านสุดๆนะครับนะฮะ การใช้งานเนี่ยไม่จุกจิกด้วยนะครับ ประกอบง่ายต่อง่ายมี bias ในตัวนะครับนะฮะ มี bias ในตัวนะครับ มีระบบป้องกันลำโพงช็อตในตัว มี protect ป้องกันลำโพงนะครับ ที่มีรีเลย์เนี่ยนะครับอยู่ในตัวเลยนะครับ เพียงแค่เราต่อไฟบวก ไฟลบกาวนะครับ สาย volume นะฮะสายลำโพงออก แล้วก็ไฟเลี้ยงรีเลย์ ที่ท้ายบอร์ดเนี่ยสิบสองโวลต์เนี่ยชุด หนึ่งอีกชุดหนึ่งเนี่ยแค่นี้ วงจรก็สามารถทำงานได้แล้วนะครับนะฮะไม่ต้องมี bias ข้างนอกนะครับนะฮะไม่ต้องอะไรวุ่นวายนะครับ นะฮะเรื่องน้ำเสียงเนี่ยนะครับก็ เบสเนี่ยบอกเลยว่าสถานตับแน่นอนนะครับอย่างลูกค้าท่านเนี้ยนะครับ บอกเลยว่าโอ้โหพี่เบสมันน่ากลัวมากนะครับ ใช่ครับ ตัวเนี้ยเบสสถานตับเลยแน่นอนนะฮะ ถึงขั้นกับที่ลูกค้า พิมพ์มาเลยนะครับ เรื่องกลางเสียงกลางเสียงแหลมตัวเนี้ยให้รายละเอียดที่ให้รายละเอียดเสียงเนี่ยที่ดีมากนะครับว่าจะเป็นเสียงแหลมนะครับ ใสนะครับซิปนะฮะแล้วก็กลางแหลมเนี่ยโอเคเลยนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็นะฮะยินดีให้คำแนะนำนะผมช่างหัสก็รีวิวแค่นี้ก่อนนะฮะสวัสดีครับ